สบายดีสบายดี f c เมื่อสกุุกคนนะมื่อนี้มาพบกับสองสไลด์หน้าสูนหนึ่งนล้วันนี้กัอยู่กับสักคอมสักดิวเจานะทุกคนนี้มีมาลินแคมขคองนะทุกคนมาล้อแคมคองมาล้อส้มวิวแคมคองนะไปส้มวิวแคมคองขึ้นมาแทนแล้ท่านี้ก็จะเป็นบอลจอดรถนะทุกคนนะจอดขึ้นมาลิส้มวิววอนสูงไม่ได้เหย เป็นจ ال. kind of like ังได้สวยงามมากบรรยากาศดีๆทุกคนนะนี่ทางผู้นักคนไลน์ไลนจำนีพอดีออกมามาลินมาออกกำลังกายนะทุกคนตั้งนั่งตั้งแเป็นบอลอันลินเด็กน้อยเฮ้ยผู้ใหญ่กับลินได้คือกันนี่นะกั๊กเจ้าอะไรวิวงามๆเลยทุกคนนี่เจนนอยลงไปรอทางล้มนาะ คนร้ายเนี่ยก็จะมาออกกำลังกายเนาะหนุ่มๆสาวๆกำมาเบิดนี่ก็จะเย็นี่ะไปลงทางลูนะวิวสวยๆวิวกำหนอากาศดีๆนะทุกคนนะเย็นๆก็ดีเม่อย่างหนิมาออกกำลังกายนะทุกคนโอ้ยโอยทาเถอะนะ พาคุณลงแข่งได้เลยาแล่นๆออกกำลังกายนางกับมันนางมาเตปบ้านเลยได้โมนี่แต่มันจะสแลมบอดี้ายนะทุกคนไปลงน่งนางวันนางหิวขาวแล้วนั่งเนี่ยมานกินผู้ไปทั้งหนาวไปให้ไปซื้อทั้งหนายเลย นั่นส ah, ีห้านี่กินตอนนี้มือมือสีกินนะเอาหนังยี้มขาวหนัาสื่อลูกสีนัก่อนนี่กรน่นนี่ม่เลยนะถ่าทำมาจ้ข้องหัน่าจะกข้องหันมาก่อ นั่งหัววันนังหิวเขากินได้ตลอดไม่ท่าไห่ละพันลูกมาละพันเ่ออันนี้หานะเออเอานั่นาอ่ลต้องมไหมพองไสองเดะตู้ต่จะกินตัเกีอาเอาีนี่สีบ้า

แล้วละแจ๋เลยนอนทุกคนได้แล้วเบิดบอกกินนะเบิดบอกทองแตกดีกว่าหันเหลือนางวะสายกินย่างน้ำนะทุกคนม อันนี้ก็จะมีไข่หนึ่งเราทุอกอนเอาบ่ใส่ไข่บ่บ่อยากเอาไหมวันนี้ทุกคนลงไปรอแถวทางหลุมเนะนาะนั่งได้เครื่องน้ำพิ้วน้ำให้เลยนี่เราทุกคนก็จะมีบอลเฮนรี่น้อมเนาะเพื่อนเล็กน้อยถึงปุญญารินแต่เบิ้ลออกกำลังกายนะทุกคนนี่ ไปเข้าเป็นรอทางคุณข้อมทากุณน่เรอกุด้วยไปน้อยก่อนสมวิวเข้มค้องอ่ากินไหมอันนี้ปินมาเซ็บบอลเซ็บบอลเหือือยากินขายออกมาไปาน่อยก่นอนอ ครูเฮิรไปทางหน้าครูเปนัางเป็นัางระเบียงทางหน้าเนี่ยคนคนร้ายคัมเราเป็นนางงมาเต้บานนี่มันนี้แต่วันชายตอนเต้บานเด้งแล้วก็สวยไิสิอันนี้ทองอันจับท้องกันมาเป็นมันหยากยดปยนียาุกคน นี่แค้มข้อน้องฝั่งฝนกันจะเป็นมุกดาหารนะทุกคนฝั่งนี้กัสวัตในไคเอ็ดวิวงงามคนหมอกำลังกายไล่เลยทุกคนเนละว่าเพิ่งไปลินบอลเครื่องลินทางบนข้ามีเห็นเลยไปไปหล่อตอมาเนี่ยคงกินกระสือไปแล้ว หีวเป็นหิวหอบเป็นหอบนี่เนาะเดีก่อนเดี๋ยวนาเบียดทั้งน้านะคนร้ายบอกแค่นั้นแกจะมาถลิ่นมาถ่ายหัวกันแล้คนวิวมันงานเซ็ตเลยไปเลาะเป็นเลาะข้างหน้า,นะะนาจะาาาาาาาปเป็นแบบน้ำถลิ่นห้องเด็กเนาะไอเนาะเดีก่อน นางพักก่อนนางวะก้องมาไพื้องเอ้ยมามือพามันมาเตะบานแล้วมันมาเล็มาแวลินอ่ะนนี่อ่ะนางกินคนบานเดียวกันนะทุกคนนี้ฟุตเสือบทะเลคุ้มตงการก็จะหมอกำลังกายนั่งดูอะไร เนาทุกคนท่านในบสิปสนามอินของเด็กน้อยเนะาะนี่ค,คนไลน์กินอ่ะวาอะไรกินไ่เฮ้ยคือ่าใหญ่าขาวชิมสีนะทุกคน,คนอื thôi không chép xẻ <laughs> <laughs> lời <ấy. cười> mày nó bàn kịp mày nó nâng bát okay. <laughs> Con thám vẫn tiền để thổ, sao không tiền không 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 อ่ะกินๆซะอย่าซึ้งอย่าซึ้งนะอย่าซึ้งได้กินนะเด้อทุกคนหามซึ้งเนาะนะนี่ควากำลังใจรี่กำลังได้เลยตอนนี้นะกคนนะคือแค่อนะ นางกำลังซึ่งในกินไปซึ่งไปเอซีกินน้ำไหนอเราจะเลอข่าวอ้ะ้บนเหือยเรากินขาวนี่หนเามืออื่นในกัรอีกเ่งนอเาว่ได้การหามุงเกิงกัจะวพี่พนัดรึเแลน้า ฝากินแล้วก็ฝ่ามืออ่ะได้อหมพี่กำเด้เหรอยาวไปเท่าคนเลยก็ะสองเมื่อเลยนะเฮ้ยเลือดเลยนะน่ะรากคนยังมาท่าหนึ่งก็บจะเป็นน้ำหรืงข้าวเด็กน้อยเนาะนี่ทางที่ห้าลุงหมากับมี่กันเนาะแถวเนี้ยกับมีนี่เนาะคนร้ายเด็กคนเด้อ ไ่้เจได้หน่อยพูดงานลิไนได้เบิร์ตเยอะเกินถ้าก็ยังน,น,นางกินในแลสแลงเละยังมาถ่ายแ,แ่นี่ดาเนาะไปนอนทุกคนเมืม่อได้แบบน,นี้นะมันคำแหละคำแล้วเมื่อออกเมือ่อเนาะทุกคนอ่ามีไงคอมมาเตยบ,บ้านกันเลยมาแหวนนี้เลยเนาะทุกคนแจ๊ดชิมที่ยอง งานดูหรือจ okay. ีงานหนาวกอดดินิมนนี่หน้าไปยังกินข้าวเบิร์ดนะทุกคนล้มทางออกได้วนะเนาะไปเนาะทุกคนแสแหลกัสิได้จบคลิปไว้แต่สามีเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกันแหลกูแซดตามแสแหลในเด้อบ๊ายบายสบายดี